เอาแล้วบอกเจ๊
พร้อมแล้วเริ่ม ซานิเริ่ม
ห่วงมาก แต่ไม่ได้เลย คิดว่ามีฝั่งเดียวเหรอ
หมาหมู่
ไม่อ่ะ แค่ของมันน่ากิน ก็เลยต้องแย่งกันหน่อย
ไปกินที่อื่นปะ
ถ้าของอื่นมันน่ากินก็คงไม่มากินของเธอหรอก
แปลกนะ ชอบกินของ จากคนอื่นเหรอ หน้าด้านมากเลยอ่ะ
ยิ่งของเหลือจากเธอมันยิ่งน่ากิน
มีคนแบบนี้อยู่ในโลกด้วย
อร่อยดี
ตี้
เธอลองมาก่อนน่าจะรู้นะว่ามันอร่อยแค่ไหน และยิ่งฉันมาลองทีหลังอ่ะ มันหวานกว่าเยอะ
แล้วไง
ชอบ ขอได้ปะ
แน่จริงไปหาเอาเอง ออฟมานี่ ออฟมานี่
มันหายากนะ
น้อยปล่อย
ถ้าเป็นของเธอจริงคงไม่ต้องขวางขนาดนี้มั้ง หรือว่าไง
รสนิยมเดียวกันน่ะ
มีปัญญาหาเองกันปะ
มันก็ช่วยไม่ได้
แบ่งๆกันหน่อยก็ได้นะ
แสดงว่าคงไม่มีปัญญานะ ถึงได้ต้องมายุ่งกับของคนอื่น แล้วอีนี่เป็นใครเนี่ย
ก็ฉันก็อยากกินของคนอื่นเหมือนกัน
เหรอ
ดูสิมีแต่คนอยากกินของเธอทั้งนั้นเลยอ่ะ
ฉันว่ามันน่ากินดีนะ
หน้าด้าน
ได้แล้วไงอ่ะ
ก็ด้านมากไง
ก็ฉันอยากได้
ด้านก็ได้อายก็อด
พ่อแม่สั่งสอนมันยังไงเหรอ
ไปเถอะ
พ่อแม่ที่สั่งสอนดีแล้วดูสิใครจะไปอะ
นี่ดีเหรอมาแย่งของคนอื่นเขาอะ ฉันว่าไม่มั้ง
ฉันรู้สึกว่ามันน่ากินก็เธอดูแลของเธอไม่ดีเองนี่ แล้วไงอะ
หน้าด้านแบบ ถูกเลี้ยงมาแย่มากเลย
หรอ ฉันไม่แคร์ เธอดีกว่า
บ้าผู้ชาย
เอาเวลามาดูแลของตัวเองให้ดี
ฉันบ้าผู้ชาย แล้วฉันก็อยากได้ผู้ชายคนเนี้ยเพราะฉันบ้าคนเนี้ย มีอะไรไหม
พี่ออฟมันนี่ มันนี่ แอนบอกให้เดินมานี่
แล้วถ้าเป็นของเธอจริงทำไมจะต้องมาดึงกันอยู่อย่างนี้ล่ะ
แล้วเขาไม่ไปเองนี่ เขาไม่ไปเองไม่ใช่เหรอแล้วเธอไปจับอยู่อย่างเงี้ย
เอาไง แน่จริงก็พาเขาเดินไปให้ได้สิ
ตอนนี้ดีขึ้นนะ จริงจัง ส่งให้เพื่อนหน่อย
เก่งจริงเหรอ สวยเหรอ หรือว่ายังไง
อยากลองเหรอ
จะลองดูไหมล่ะ
ก็สิ
ไม่ชอบลงไม้ลงมือ
แน่จริงก็ทำไปตั้งนานแล้วล่ะ
ไม่ชอบลงไม้ลงมือเหมือนกันไม่ใช่คนโง่
คนอย่างเธอมันคุยด้วยสมองไม่ได้หรอก มันคุยด้วยแบบนี้
ก็เก่าดีเหมือนกันนะ มีอะไรหรือเปล่า
ทำไมหรอ
มีอะไรหรือเปล่า
หยุดอยู่ตรงนี้
ห่วงยิ่งกว่าหมาห่วงของอีกเนาะ
ก็มันของของฉันน่ะ
ถ้ามันของเธอจริงเขาต้องไปกับเธอแล้ว มันดึงมาล้างอยู่อย่างเงี้ย เพื่ออะไร
ทำไมแย่งของคนอื่นอยู่เงี้ยเพื่ออะไรอ่ะ
ฉันไม่ได้แย่งนะ สังเกตได้ ก็เขาก็ตามมาเหมือนกัน
ฉันว่าไม่นะ มีแต่เธอที่จูงเข้าไปไม่ใช่หรอ
เธอมองสายตาเขาดูสิ
เธอแน่ใจกับเป็นของเธอเหรอ
แต่ตาเลวๆของเธอเหรอ
ไม่ใช่
คนของเธอ
ใช่
เธอมองสิ มองเข้าไปลึกๆสิ
ว่าได้กินแล้วอ่ะ
เขารู้สึกยังไง
ฉันว่าเขาก็เห็นแค่เธอสามคนเป็นตัวอะไรสักตัวเดียว ที่เขาจะทำอะไรก็ได้
ต่อให้ฉันเป็นตัวอะไรก็ตามอย่างน้อยเขาก็ตามฉันมาเหมือนกัน
โอเค ขอโทษก่อนขอโทษกันขอโทษกันก่อน ขอกัน
ไปทำอะไรเนี่ย
โอ้แล้ว
ดีแล้วดี
ไม่ได้เลย
แล้วหนูว่าแอนโกรธนะ
ระเบิด
แอนจิกแขนหนูนะ
ห่วงพี่อะไรอย่างงี้ก็ได้
แอนโกรธ
จริงๆไม่เขาไม่
ห่วงพี่เลยก็ได้
อึดอัด
อันเนี้ยต้องไม่เกี่ยวเลยอะ
เออ
แบบแล้วคือเรารู้แล้วว่าน้องมาเราก็เลยต้องใส่ให้น้องเขาไปอีกไง
ให้หนูออกมา
ดีมากแล้วอ่ะ
ไม่ช่วยอะไรเลย
ดี
เอาอีก
เนี่ยเราไม่เล่นอย่างนี้แต่แรกมัวแต่ขำหลุด
มันก็ส่งน้องไม่ออก
ชอบเนี่ยชอบอย่างเงี้ย
เออ
ก็
เล่น
เขาเลยขำ
น้องไม่
ตลก
ไง
ออก
จะตายหาอะไร
แต่เมื่อกี้ตอนที่หนูไป
มันไม่
ด
อ่ะเขาจิกเลยนะหนูรู้เขาโกรธเลย
ี ตอนนี้ดีนะตรงเนี้ย ดีแล้วพอไปแล้วเริ่มแบบอันเนี้ยดีทำช่วยน้องได้เยอะ
ถ้าเกิดมันแรงใช่ป่ะเราล็อกไว้อย่างนี้ก็พอพี่ก็จะรู้ว่าเราล็อกเราไว้
โกรธเจ๊ป่ะ
กอดอีตัวนั้นไม่ได้กอดเจ้
อ่ะกอดกอดกันกอดกันก่อน
ไม่งั้นมันเอาไม่ออกมันเอาไม่ออก
เจ๊ขอโทษ
คนนี้ยื้อคนนั้น
ทุกอย่างแรงมากเลยอ่ะ
ขอโทษพี่ออฟด้วยพี่ออฟเจ็บ แล้วขอโทษพี่ออฟด้วย
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บแต่คือพี่อยากรู้ว่าเอ้ยทำไมแอนไม่ห่วงพี่บ้างเลย
หัวไงแต่คือในเพลงมันหัวแบบผู้ดีมันก็เลยแบบนึกออกป่ะเราก็
อ๋อ อ๋อ
อ่ะ
โอ้
ในขออีกทีนี้แอนอ่ะคุณเหลือมานั่งดู
ยังแบบ
เหลือใครบ้าง
เอาแบบเมื่อกี้แบบอารมณ์เมื่อกี้
ห้องน้ำก่อน
เหลือลูกนิกอีกคนนึง
อารมณ์ที่แบบ อะไรอย่างเงี้ย
ไปช่วยอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่า
ช่วยมอง
ตอนเริ่มต้นเราก็แบบให้เรามีความ อัดอั้นเข้าใจ
โอ้ยวันนี้ครูใจร้ายเนอะ
หนูไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ
โอ้ยหนูเครียด
น้ำตาเลนเลยอ่ะน้องน้ำตาเลนอ่ะ
เครียดอ่ะ ไม่แล้วดูดิว่าครูเก๋ส่งมาเนี่ย เพลงวีคเนี้ยเข้าใจปะครูเก๋ไม่สอน
ดูดิแล้วแบบด่าน้องแรงมากเลยอ่ะเก๋เลือดเหรอคะ
มาทำร้ายเด็ก